กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้มีแนวทางหวยประจำงวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกสามที่จะถึงนี้ มาฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ก่อนจะไปรับฟังรับชมฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน หกสาม คือเมื่อวาน ดุ่ย ภรัญ นักใบ้หวยเด็ดและแนวทางการซื้อหวยลอตเตอรี่ ได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวระบุว่า อรุณสวัสดิ์แนวทางฉลากกินแบ่งรัฐบาล เน้นใบเดียวที่ถือครับ เน้นบนกัน ล่างเงินของท่านไม่ชอบเลื่อนผ่านนะครับ ย้ำว่านี่เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ พ่อแม่พี่น้อง ในขณะที่ชาวเน็ตและคอหวย ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก พร้อมแชร์ภาพเลขเด็ดออกไปอย่างกว้างขวาง ส่วนใหญ่เข้ามาขอบคุณและเตรียมหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กันบ้างแล้วสำหรับเลขนี้ สำหรับเลขเด็ดเลขเน้นเน้นสองตัว สามสอง แปดเจ็ด เด่นเจ็ดและสอง สำหรับหวยสองตัวประจำงวดวันที่หนึ่งธันวาคม หกสาม สามสอง สี่เจ็ด สี่สอง หกเจ็ด ห้าสอง แปดเจ็ด สำหรับชอบส่วนตัวตาม แปดศูนย์ กันนะครับผม ส่วนสามตัวเน้นๆ ประจำงวดวันที่หนึ่งธันวาคม หกสาม หกสามสอง หกสี่สอง หกห้าสอง หกสี่เจ็ด หกหกเจ็ด หกแปดเจ็ด เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับแนวทางหวยของดุ่ย ภรัญงวดนี้ ถ้าใครชอบก็ตามได้นะครับ ย้ำว่านี่เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะครับผม หากคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ